ลงไปยังไงของมันวะ ร้องแล้วอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ตาแฉะ วันนั้น อ่ะเอามาเนี่ย จะได้เห็นเดือนเห็นตะวัน
อยู่นี่
อันนู้นหมาอันนู้นหมาอยู่ อ้าว ไปเร็วไปแล้วเออไปเร็วเร็วเร็วไป
เดี๋ยวมึงอ่ะ โอเค สำเร็จแล้ว เอาไป ผมหิวจัดอ่ะ
ลอตเตอรี่พลัสนกพลัสก็ได้ไลน์ก็ดี ซื้อง่ายทุกช่องทาง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ